ກາບສະບາຍດີເນາະທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບຮັກທຸກທ່ານເນາະ ມື້ນີ້ວັນທີໜຶ່ງເປັນການຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ຂອງຊົນເຜົ່າມົ້ງເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມີງານເລັກໆນ້ອຍໆຄືການຂ້າໄກ່ເຮັດຕາມຮີດຕາມຄອງໃຫ້ເນາະ ກໍມາຕິດຕາມກັນວ່າຮີດຄອງນີ້ມັນຈະເປັນຫຍັງເນາະ ນີ້ເນາະ ເລີ່ມຂ້າໄກ່ແລ້ວເນາະ ໄປໄປຕົວ ທຸກໆປີເນາະ ເຮົາມີການເຮັດຕາມຮີດຕາມຄອງ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ພະຍາດຄືຮູ້ລະ ໂຄວິດກໍລະບາດ ເຮັດຕາມຮີດຕາມຄອງແລ້ວກໍຄອບຄົວໃຜຄອບຄົວມັນເນາະ ໄກ່ກໍສີ່ໂຕ ນີ້ຄືໝໍ້ໄກ່ເນາະ ເບິ່ງແຕ່ໝໍ້ກໍຮູ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ວ່າອະລັງການໃຫຍ່ໂຕສ່ຳໃດເນາະ ມື້ນີ້ເນາະຈະເປັນມື້ດີຂອງບັນດາເຜົ່າເຜົ່າມົ້ງເຮົາ ການເຮັດຂວັນລ້ຽງຜີເຮືອນຜີຊານ ສູ່ຄອບສູ່ຂວັນພາຍໃນຄອບຄົວ ຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ ສິ່ງບໍ່ດີກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ກັບປີເກົ່າ ປີໃໝ່ກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ແຕ່ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາໃນຊີວິດເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ
ໄຂ່
ໄຂ່ຫຍັງອະ
ໄຂ່ເປັດ
ໄຂ່ເປັດເນາະ
ເພາະວ່າອັນເຮົາຫັ້ນກິນໄຂ່ໄກ່ບໍ່ໄດ້ເນາະ
ນີ້ຄືເຮົາຈະລວກໄຂ່ເນາະ ແລ້ວກໍໄກ່ລົງ <coughs> ທ່ານຜູ້ຊົມ ອືມ ໂອ້ ນີ້ຄືອີກຮີດຄອງໜຶ່ງເນາະ ຄືການເອີ້ນຂວັນຜີບ້ານຜີເຮືອນຕາມຮີດຄອງເນາະ เอามือออกเอามือออก เนาะ ไก่ขอนเนาะลงหม้ออีกเนาะไก่ขอนเนาะ
Ô, thay xăm đâu có mi cái sai thế nào nên nè.
Cái mà sao YouTube
ให้ให้ลูฟาร์มตัวเก้นะ
Con hay không?
Thay sao có đâu có mi sai thế?
Anh tụi mình sao ra YouTube hả?
จัดจั่ว
Chả có nói cơ.
เอ่อก็ตุลกง เดี๋ยวไฟจะหลุดก็นะอยาก
Hả? Quá.
ฮะ ฮัลโหลตะเกียละ
Hả trời.
ช่วงนั้นตะเกียหมูยันล่านะยะจีลันถ้าเป็นเนาะไก่
Cái nó, cái nó quyết định hả?
เชเปโจนะ
Hả chưa tôi điện này nào? Tôi điện hả?
เช่นเดเช่นเดจีตัวช่วงได้เนาะ
Vào đấy.
มาลี
Cái nó đến nào được nè.
มันถ้าเป็นเนาะนะ
Cái đó,
ไปเช็คเกินแต่ก็ตามมาลอนถ้าเป็นเนาะ
chả cái đâu chứ. Chả cái cái sao? Chả cái cái sao?
Ê, tê tê, chú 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 lại,
À.
อ่า
ngon đấy. Mẹ, mẹ cho mẹ.
Ilo rồi.
อีโลเหรอ
Lâu tu quá. Khai đó anh nè. Tê.
อืม
Tay ọt pít.
ไข่ไข่เป็ดหน่อยเนาะ
Đó.
อืม แจกไข่หูละหน่วยเนาะ
À, quá luôn. Lúc lúc này.
กินเพื่อเป็นสิริมงคล
Có mà đủ.
พอใครเนี่ย กง
Nó phải thay đổi rồi
哎呦，干嘛我？我啊，你那时候干啥？我那个没看
Phát triển tôi chính nó phải. Ông ấy phục á.
อืม
Phục cái mình chơi năng.
我买家就对那边进去感觉容易了，天多人对。
จะจับได้ติดโกแค่
ไข่เป็ดเนาะไข่ขวัญ
那我俺我
เพื่อเป็น
一个俺国家做牛，你在做中的单的不叫两个，这边那这边嘛咱们的，
ทำง่ายๆเหรอ
จับปลานู่นด้วยจับปลา
เขาจับได้
ตู
那个还也是不。
ฮ้อนๆเลยครับคุณผู้ชม
Coi cho người tôi.
Mua chặt cũng phải chú này.
กินข้าวใครเนี่ยพอปะเอา บุกินปะอ่า บุกินกินขนมไปเบิ่งดู อ่า
อืมแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บสะแซ่บบ่ แซ่บดู
เต็มปาก
phải giá lùi à?
แซ่บ
เบิ่งกล้องได้ไหมลูก
มันไอ
นี่เนาะใครนะอ่ะ บุกิน บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายท่านผู้ชมจ้ะ
เตรียม
บ๊ายบาย บาย
จุฬา
จุบลาจ้ะ
จุฬาจุฬา
อ่า
อ่ะ
บ๊ายบาย
ไปกินให้เขาเบิ่งนะไปกินนะไปกินเบิ่งนะ แซ่บบ่
แซ่บบ่ โอ้ อืม
กินคำยังไง ป้อนให้กินเด้ยื้อให้มันกินเด้
กินเออ นี่คือการกินขนมเนาะ
ป้อนให้น้องกินเด้เอาให้น้องกินเด้
อย่าให้ได้แม่กินลูกบุเฮบ
เอาให้น้องกินนะยื้อให้น้องกินนะ
สบายดีท่านผู้ชมดูทุดู ทุ เออ ฟดแล้วเนาะท่านผู้ชม ผ่านไปประมาณสามสิบนาที
Mà chơi cái mà bom, chơi cái mà bom, chơi cái mà bom. Cú nè. Ồ xí.
โอ้โถ
Cô cũng bom.
ลูกโกนจังตาเลยจอตัวนะ ออบ
Cú rong này, cú rong này.
อ๋อ
โอ้เป็นจะออกแล้ว
Cú này, cú này, cú này, cú này.
อับอ๋อ
ผู้อันนี้บ่ได้
Nè. Lấy cô đi cho tao tay nó cả liền.
เครื่องในเนาะนี่เนาะ
เนี่ยก็เท้าแล้วก็บักเราก็ ดีก็
สับเข้าไปเลย ก็จะมืดๆได้นึงเนาะ ค่ำละ หอมป้อมนะนี่เนาะ จุด
Nhảy vào đây rồi.
หอมบัวนั่นนี่เนาะ
มันที่เขาก็ได้ที่ต้องเขียนมันที่ที่เขาก็จะตีถึง
แล้วก็จะใส่เกลือแป้งนัว ตามความมักของไผแล้วเนาะตามมักเผ็ดแห้งใส่ เพื่อความหอมเนาะ ในว่าซั่นได้
ชาชัวที่ได้กับแม่
Chỉ cho nó phía cả lo cho nó.
มันไลค์เหรอเรา เราไปเรา เรื่องนอก
นี่
อืมแซ่บ
แซ่บเพิ่นว่า
อีหลี
เฮ็ดเองแซ่บเองเนาะ
แซ่บเด้อ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
อืม เนาะ
เด้อกินผัก
ซีมขาไก่ เพิ่นว่าซั่นเดะ
อืม แซ่บอ่ะ โดนแล้วบ่ได้กิน
จะไทยแกก็คนที่ชิล
อืม ไก่กระดูกดำอ่ะ แซ่บ เอาคำใหญ่เลย
อืม
อืม
มีน้ำลายอย่างเงี้ย
เบิดคำนี้อ่ะเอาคำใหญ่เลย ค่ะทุกคน ตัวต่อ
เดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเก็บเมนูอย่างก็เรียบร้อยแล้ว เฮาสิมา รับประทานอาหารกันเลยเนาะ ท่านผู้ชม นี่ นี่คือ ซุปเครื่องใน ใช่ป่ะ
ใช่ปะ
แซ่บเกลือ นี่ก็คือ แจ่วตับเนาะ นี่ก็คือ
但是不说都被谁了呢？
เรียบร้อยท่านผู้ชม อ่า
ที่หัวใจเนื้อมาแม่ ลืมเลยอะ หัวกิน กินกระดูก
ปูราคาเลยเนาะ
ค่ะ
กินกันเลย มา อืมท่านผู้ชม
นอนหมอ ไอ้คน
อืม
บ้านหรือบ้าน
อ่ะหมอ นะครับ
มาบอก
把活动头给，
ไม่เป็นไร
我给个跟你们忙。
นอกจากของหา
ฮัลโหล
那
น้องหมอตา
那这样
จอกไอ้เดี๋ยวไปข้าง
มันหมอเลย 我来讲这下一张盖。 อ่ะ ไป
เราไปข้าง
เบิ่งไหม มันมัวมันมัว เออเขาเขาอันเขาเอาเขาเขาสู้ผลอัน คาดกัน เออจะได้
เป็นมาไปบอกข้างเลย เอ๊ะ
อันนี้ก็ จะได้ตัวตัวตัว
ใช้ก็ขอบคุณขอบใจเนาะที่ติดตามกันจนจบคลิปเนาะ
นั่นตุ้งเย็บปัว
พบกันโอกาสหน้าคลิปใหม่
อันนี้
สบายดี